สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จากโรงงาน แมนชีต พิมลวันฟอร์มิงครับผม และหจก พี เอส ซี ออยล์ แอนด์ โซลาร์เซลล์ ณ หนองโนใต้ ติดแผ่นโซลาร์เซลล์ สิบ เค ครับ แปดสิบ แผ่น ใช้แผ่นอเมอร์ฟัสครับ แปดสิบ แผ่นบนหลังคา โรงงานครับผม อันนี้ เป็นหลังคาที่ติดแผ่นโรงงานครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม อินเวอร์เตอร์ข้างล่างครับ เป็นระบบ ไฮบริด off grid ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดิน ไปชม ที่ติด อินเวอร์เตอร์ ขนาด สิบ เค ครับ สองตัว ตัวละ ห้า กิโลวัตต์ครับ ห้าจุดห้า เค ครับผม เดินลง ข้างล่างแป๊บหนึ่งครับ ลำบากนิดนึง นี่เป็นบริเวณโรงงานครับ ของพิมลวัน ฟอร์มิง เจ้าของคือคุณสนั่น ครับผม สักครู่ครับ เป็นบริเวณโรงงาน ครับผม เจ้าของกำลังนั่งทานข้าวอยู่ครับ สิบ เค นี้เป็นห้อง อ่า ต้อนรับลูกค้านี่ครับ ระบบ สิบ เค ตัวละ ห้าจุดห้า เค ครับ ใช้แอร์ สี่ ตัว แล้วก็แสงสว่าง ในห้อง เป็นทั้งห้องรับแขก แล้วก็เป็นทั้งห้อง ต้อนรับลูกค้า นะครับผม นี่ครับ จากหจก Psc Oil and Solar Cell ณหนองโนใต้ครับ เป็นระบบ ฮไบริด off grid ไม่ใช้แบตเตอรี่ครับ ครับ สนใจติดต่อได้ที่หจก Psc Oil and Solar Cell ณหนองโนใต้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ครับ ตอนนี้ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ